แล้วค่อยทยอยทยอยกันเข้ามานะครับ ช่วงนี้เชิญอาจารย์ต่อครับ
ขอบคุณนะคะ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ขั้นเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่เดินทางมาให้เกียรติกับงานในคืนวันนี้ทุกๆท่านได้รับความสะดวกความสบายแล้วก็มีความสุขได้รับสิ่งที่ประทับใจกลับคืนไป เพราะว่าเรามีครั้งที่หนึ่งแล้วน่าจะมีครั้งต่อไปคือครั้งที่สอง เพราะงานนั้นจะเป็นงานที่พวกเรามีความสุขสนุกกัน แล้วก็อยากจะสานต่อนั้นทุกท่านจะต้องได้รับการบริการด้วยความประทับใจ แต่อย่างไรก็ตาม การจัดงานทุกครั้งอยากบอกว่าเกิดจากความมุ่งมั่นและตั้งใจของกำนันสุรพงษ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ากว่าจะได้เห็นภาพอันนี้นะคะ ก็ได้มีการช่วยกันหาช่วยกันจัด แล้วก็ทำให้งานในค่ำคืนวันนี้เป็นงานที่ทุกท่านได้รับความสุข แล้วก็มีความประทับใจ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องไปนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงนักร้องรับเชิญคนสุดท้าย ซึ่งถือว่าเป็นน้องผู้ชายที่น่ารัก ขอเชิญพบกับน้องบารมีเป้าสุวรรณค่ะ หรือน้องเลิฟของเรานั่นเองค่ะ ปรบมือต้อนรับน้องเลิฟด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะน้องเลิฟ น้องเลิฟอายุเท่าไหร่คะ
อายุ สิบสาม ปีครับ
สิบสาม ปีเห็นไหมคะ จะเป็นเด็กที่อยู่ในวัยนี้ และเป็นเด็กที่สนใจในเรื่องของการขับร้องเพลง สำหรับน้องเลิฟนั้นได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานรุ่นประถมศึกษา สี่ใบด้วยกัน แสดงว่าสี่ใบนี้สี่ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เห็นไหมคะ ก็แสดงว่าการที่ได้มีโอกาสขึ้นเวทีนั้นก็ทำให้เกิดความมุ่งมั่นและตั้งใจ ก็สามารถที่จะคว้ารางวัลได้เป็นรางวัลถ้วยพระราชทานถึงสี่ใบด้วยกันค่ะ ยังไม่พอนะคะ ยังผ่านรายการทีวีดวลเพลงชิงทุนไม่หมดหนี้เสี่ยงโชค และยังมีอีกมากมายรายการปัญญาปันสุขอีกด้วยใช่ไหมคะ มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็มีรายการดวลเพลงดังพลังมัธยมครับ น้องเลิฟไปเอาแชมป์มาครับ
อ๋อ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเจอแชมป์ทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ให้กำลังใจนะคะ เราจะร้องเพลงอะไรให้กับ เอฟ ซี ที่เคารพของเราที่ให้กำลังใจเราเราจะฟัง
ครับก็สำหรับเพลงแรกของน้องเลิฟครับ ก็เลิฟขอมอบให้กับคุณพ่อกำนันสุรพงษ์ครับ แล้วก็คุณแม่ฝนครับ ชื่อเพลงว่าดอกจำปาครับ
ค่ะ และเพลงที่สองค่ะ
เพลงที่สองคือเพลงสวยจนล้นครับ
ค่ะ ขอเชิญรับชมค่ะ
ดอกไม้ที่มันกินก็ไร้ซึ่งแมงดมดอก สิ้นกลิ่นหอมจำยอมร่วงโรยสู่ดิน เปรียบใจเขาที่เศร้าหักเจ้าดอกไม้บ่ฉันตั้งหลักเคยบอกหัก วันนี้เพิ่นบอกลา เจ้าจำปา หากว่าเจ้าใจพังเพ นะคะ คนโลเล สิไปเสียดายเหตุยัง แห้งเหี่ยวเฉาแต่เจ้ายังแตกช่อไม่เบ่งบานอีกครั้งจำปายังกลุ่นกลิ่นหอมไปคลุ้งป่า ของข้า ดอกจำปา ไปบานพิษบนแตกช่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความหักต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิเศษเลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ ใจที่ลองลอยจ้องหัวใจเจ้าคืน อย่าไปฝืนไปบืนขันพันศิลา พันบ่หักพันทิมฟ้าดอกจำปายังเป็นจำปาเจ้ากะยาขึ้นลายอย่าเศร้าเลย ดอกจำปา ไปบานพิษบนแตกช้อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหักต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิเศษ เลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหัก เจ้าของ ดอกจำปา ไปบานพิษบนแตกช่อ ดพีมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหา ต้องหาให้เป็นเจ้าก็ตา พี่เส้นเลือกเสื้อใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมา เจ้าของ ครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับเงินรางวัลเพื่อเป็นทุนการศึกษาน้องเลิฟด้วยนะครับก็ไปฟังเพลงที่สองของน้องเลิฟด้วยครับชื่อเพลงว่าสวยจนล้นครับ เสียงก็อาจจะแหบแห้งนิดหน่อยนะครับพอดี น้องเลิฟเสียงตอนนี้กำลังแตกหนุ่มอยู่ครับ สวยจนล้นไปค้นว่ามาจากไหนแม่ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานีสวยทั้งตัวทั่วหัวสวยไปทั้งสิ้นดุจดังหงส์ลงดินมาอวดชมชิ้นให้คนคลั่งไคล้ หากว่ามี เวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อคุณแผนคนนั้นจะหอบจอมขวัญ ไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้ทราบไว้จะเป็นของใครชายใดโชคดี อยากเป็นใดสอดใจ ร่างกายก็คุ้มแน่ไอ้ตรงนุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินน่าเดินเคียงคู่ดูดีสวยจะล้นคนดีได้กอดสักทีไม่ลืมพระคุณ หากว่ามีเวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อคุณแผนคนนั้นจะหอมจอมขวัญ ไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบางงานเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้ซ้ำไว้ จะเป็นของใครชายใดโชคดี อยากเป็นใหญ่สอดใส ร่างกายก็คุ้มแน่ ให้ตรงนุ่มนุ่มอยากสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินน่าเดินเคียงคู่ดูดี สวยจะล้นคนดีตำแหน่งสามีนั้นยังว่างไหม ขอบคุณครับ
วันนี้สอนสุวรรณมาที่นี่นะครับผม
ครับก็ไปฟังเพลง
พี่ลงพี่หนึ่งมานะ
จังหวะโยกๆสักนิดหน่อยนะครับชื่อเพลงว่า
ตอนนี้
Amazing สุพรรณครับ
จ่าออสก็มานะครับจ่าออสก็มานะจ่าออสแล้วก็ ทีมงานของน้องต้นข้าวก็มาที่นี่ด้วยนะ แล้วก็มีพี่แขกสอนสุพรรณมาด้วยนะ
สามารถมาเต้นกันข้างหน้าได้นะครับ ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมา นา เพลงที่แซวหนุ่มสาวพอดูดาวพันหา เจดีย์งามล้ำของหมอรำโบราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิง Amazing สุพรรณบุรี จ้า ครับ เมืองขุนแผนทั่วทั้งแดนกระทงตำนานรักซ้อนเจ้าคุณช้างเขาฟ้า ตัว หัวละเทนยังหัวลานตั้งสะพานเศรษฐีใช้เล่เล่นของ แย่งวันทองคนนี้ครับผู้ชมครับคุณแผนเรื่องเล่าขานเป็นตำนานลำลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำตะวันต่ำต่ำดูไทยทรงดำลำแคน
เขาบอกว่าเขาบอกว่าอืมเดี๋ยวพี่อยู่นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละนะ
อูกำมากวานแตร แค่เล่นแตรเล่นแตน หนุ่มสาวต้องมาล้อมวง ลำแคนเลี้ยงเหล่าแม่เหล่าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี เมืองขุนแผนทั่วทั้งแดนกระท่อน ตำนานรักซ้อนเจ้าขุนช้างตัวดี อุละแทนยังหัวลานอันตพานเศรษฐีใช้เล่เล่นของแย่งวันทองคนดีผู้ทีวีคุณแผนเรื่องเล่าขานเป็นตำนานลำลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำตะวันตำตำดูไทยทรงดำลำแพง อูกำมากวานแตร แค่เล่นแตรเล่นแตน หนุ่มสาวต้องมาล้อมวง ลำแคนเลี้ยงเหล่าแม่เหล่าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี ขอบคุณครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ เอฟ ซี เริ่ม เครื่องร้อนแล้วใช่ไหมคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ อีกสักครู่นะคะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
มาก ค่ะ